ครับผมสวัสดีช่วงบ่ายนะครับผมสวัสดีช่วงบ่ายวันพุธนะครับ ครับสำหรับวันนี้ก็จะพาเดินดู ตะโกรูปทรงใหม่นะครับผมครับก็เป็นไซส์จิ๋วๆนะครับ พอดีวันนี้ก็โอ้โหฝนเทลงมาชุ่มฉ่ำเลยนะครับผมครับเพิ่งหยุดไปไม่ได้กี้นี่นะครับผมครับ ฝนตกนะครับ ที่บางกอกฝนตกนะครับ พื้นที่ก็จะแฉะไปนิดหนึ่งนะครับครับ ก็จะพาเดินชมไปเรื่อยๆนะครับผมครับเป็นตะโก ครับ เพิ่งทำเสร็จนะครับผมครับ เป็นตะโกนะครับผม เพิ่งทำเสร็จไปเมื่อสักครู่นี้เองนะครับ ครับตะโกต้นนี้ต้นเล็กก็เบียดลำแม่ขึ้นกันไปนะครับผมแต่เราโยกออกนะครับผมครับ ทำตามสรีระของเขานะครับผมครับ ไม้ก็มีความลึกนะครับผมมีมิตินะครับครับ ก็ทำเป็น ยอดของเขาอีกเรือนยอดหนึ่งนะครับเพราะไม้เขาขึ้นลำมานะครับผมครับ ครับก็ลงมาอีกก็ อีกเรือนยอดหนึ่งนะครับผม ครับ เป็นตะโกนะครับผมครับ คุณคณิตสวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับ คุณขวัญชัยสวัสดีครับอาจารย์หลอดครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ คุณปุ้ยปูนปั้น ขอต้นนี้มาโชว์ด้วยได้ไหมครับวสันอ๋อ ได้เลยครับผมได้เลยนะครับครับ มักหลาย ครับต้นนี้วสันครับผมครับขอบคุณมากนะครับ ครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผมครับ ครับต้นนี้ก็เป็นไม้อีกรูปทรงหนึ่งนะครับผมเราไม่ยึดติดกับรูปทรงนะครับครับเราก็ทำเป็นเรือนยอดนะครับผมครับ ครับ แต่ต้นนี้ก็เหมือนกับ ไม้หลายทรงอยู่ในต้นเดียวกันนะครับผมครับต้นนี้ก็เป็นคล้ายๆกับ เป็นยอดนะครับผมก็เป็นกิ่งยื่นออกมานะครับเป็นงานะครับ คล้ายๆไม้ ตกลงมานะครับผมครับ ครับแล้วก็เป็นต้นตะโกเหมือนกันนะครับผมต้นไทรกำลังยกนะครับผมครับ ครับทำตามโครงสร้างของเขานะครับผมครับ การดัดเราก็ดัดไล่ลงมาขวาไปขวาซ้ายไปซ้ายนะครับผมหน้ามาหน้านะครับแต่หลักสำคัญของเขาเราต้องหายอดของเขาก่อนนะครับ พอตั้งยอดได้ก็ ดัดซ้ายไปซ้ายนะครับขวาไปขวา หน้าก็ดัดมาหน้านะครับอันนี้คือการตั้งกิ่งโครงของเขานะครับผมครับ ถ้ารายละเอียดมาเราก็จะดึงรายละเอียดนะครับครับ หมายต้องเป็นไปตามขั้นตอนนะครับผมครับ ครับเราจะไปลัดขั้นตอนใดขั้นตอนหนึ่งก็ไม่ได้นะครับครับ ครับก็เป็น เราก็ต่อ ให้เขาได้สัดส่วนนะครับผมครับ ฮะ คุณอมรินทร์ สวัสดีท่านนายกอลอดและทีมงานทุกท่านครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับ ครับนี่ก็เป็นต้นเล็กๆไซส์จิ๋วนะครับผมครับ ผมก็จะพาเดินดูไปเรื่อยๆนะครับผมครับ สำหรับวันนี้นะครับ ดูไม้จิ๋วๆกันบ้างนะครับผมครับ นี่ก็เป็นต้นมะขามแต่ยังไม่ได้ดัดนะครับผมเข้าลวดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ครับ เป็นต้นมะขามนะครับมะขามเปรี้ยวนะครับผมต้นนี้มะขามเปรี้ยว ไม่ใช่ พันธุ์เกษตรนะครับผมมะขามเปรี้ยวบ้านเรานะครับครับ ครับนี่ก็เป็นอีกรูปทรงหนึ่งนะครับผมเป็น ไม้ถ้าเรา ขึ้นอยู่กับจินตนาการของคนสร้างนะครับผมถ้าเราใส่รูปแบบให้เขาได้ก็ ไม้ในลักษณะอย่างนี้ก็เราก็จะสามารถทำให้เขา จบเร็วนะครับผมครับดีกว่าเราไป ทดต่อนะครับผมครับนี่เรากิ่งก้านเข้ามาให้เราก็ทำตามโครงของเขานะครับผมครับ เพียงแค่ว่าศิลปินผู้สร้างจะออกแบบยังไงนะครับผมครับเราก็มาใส่กิ่ง ดึงกิ่งช่วยนะครับผมเพื่อจะให้ ไม้จบเร็วขึ้นนะครับผมจะไม่ต้องรอ เวลาเยอะนะครับผมครับ ก็เหมือน มีมล่างนะครับผมกิ่งล่างครับ กิ่งยาวๆมาเราก็เติมไปทีละ กิ่งทีละกิ่งไล่ไปเรื่อยๆนะครับผมครับ ครับพอเขา แตกมากิ่งโตเราก็ต้องทดเข้า แล้วก็ดึงรายละเอียดนะครับผมก็จะใช้เวลาไม่มากนะครับผมครับ ครับนี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะครับผมครับ ไม้ต้นไม่ใหญ่นะครับ เป็นตะโกเช่นกันนะครับผมครับ ครับก็ต้องรอกิ่งให้เขาใหญ่นะครับผมอันนี้คือเราตั้งโครงหลักๆให้เขาก่อนนะครับครับ ครับคุณปุ้ยปูนปั้น เห็นไม้งาม ลืมสวัสดีเลยครับฮ่าฮ่าสวัสดีท่านนายก และพี่ๆทีมงานทุกท่านครับ คุณพระชัยวัฒน์บน สวัสดีท่านนายกอลอดและทีมงานทุกท่านครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับครับ สวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับผม ครับเข้ามาแล้วก็อย่าลืมนะครับผม หนึ่งคนหนึ่งไลค์หนึ่งคนหนึ่งแชร์นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับวันนี้พอดีฝนฟ้ามันตกนะครับ ท่านนายกก็ให้ ทำหน้าที่แทนนะครับผม ครับ ครับต้นนี้ก็ ถ้า FC ท่านใดได้ติดตามก็คงจะได้รู้นะครับว่าต้นนี้คือต้นอะไรนะครับต้นนี้ก็เป็นต้นแคนานะครับผมครับ แคนาก็สามารถเอามาทำเป็นบอนไซได้นะครับครับ ถ้า FC ได้ติดตามก็คงจะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงของต้นแคนาต้นนี้นะครับครับ ต้นแคนาต้นนี้แต่ก่อนตอนที่ยังไม่ได้ทำก็ จะเป็นไม้ตั้งขึ้นนะครับผมไม้ตรงนะครับ พอดีท่านนายกก็ จับตะแคงล้มนอนลงนะครับก็เข้า กับสรีระของเขานะครับผมครับก็ มาดัดกิ่งแรก ให้เอี้ยวให้โค้งนะครับผมครับ แล้วเราก็มาเติมกิ่งใส่ให้เขานะครับครับไม้ถ้าเราจับตั้งขึ้น ลำเขาก็จะตรง นะครับผมก็จะตรงก็จะดู รูปทรงไม่เข้ากันนะครับพอเราจับเอนนอนลงก็ สรีระสัดส่วนเขาก็ได้นะครับผมครับก็เป็นไม้อีกรูปแบบหนึ่งนะครับ ไม้ก็ จับพลิกตะแคงจับคว่ำจับหงาย ได้หมดนะครับผมขอให้เข้ากับรูปทรงที่เราทำนะครับ ก็จะเกิดความสวยงามนะครับครับ คุณจร คุณจ๊อบ สวัสดีท่านนายกและทีมงานทุกท่านครับคุณปุ้ยขอชมมะขาม ขอชมมะขามอีกรอบ ครับ ออหลอดอ๋อมะขามเหรอครับมะขามยังไม่ได้ดัดนะครับผมครับ เดี๋ยวจะ เดินย้อนกลับไปดูใหม่นะครับผมมะขามนะครับ มะขามยังไม่ได้ดัดนะครับ จะเป็นมะขามที่ ลีลา สวยงามนะครับผมต้นนี้แต่ยังไม่ได้ดัด ครับ พอบทบเข้าลวดเสร็จ วันนี้นะครับผมแต่ยังไม่ได้ดัดจัดทรงนะครับผม ถ้าดัดออกมาก็จะ สวยงามนะครับผมต้นนี้อายุเก่าแก่มากนะครับผมครับ ดูผิวของเขานะครับ ดูผิวดูเกล็ดนะครับผมต้นนี้เก่าแก่มากนะครับอายุเยอะนะครับผมต้นนี้ น่าจะอายุเยอะกว่าผมอีกนะครับผมต้นนี้ครับ ต้นไม่ใหญ่แต่อายุเขาเยอะนะครับผมครับไม้ เป็นมะขามนะครับ ครับ ครับ ครับนี่ก็เป็น ตะโกอีกรูปทรงหนึ่งนะครับผมไม้ งานะครับผมครับเราก็สามารถทำได้นะครับ ต้นนี้ก็ เป็นงาบนงาล่างนะครับผมครับงาบนเราก็จับทำเป็นยอดนะครับผมตั้งยอดขึ้นนะครับผม ครับ ก็เล่นงาเหมือนกันนะครับแต่เราไม่ต้องเอางาของเขาให้เท่ากันนะครับมีสั้นมียาวนะครับ ครับ ต้นนี้เขาก็ได้งาที่ใหญ่นะครับผมแข็งแรงนะครับ ครับถ้า งาเล็กก็ ต้องรอนะครับผมเลี้ยงงาเขาให้ใหญ่นะครับผมครับก็จะ แข็งแรงนะครับผมครับถ้างาเล็กๆก็ เราก็ต้องรอนะครับผมครับ ครับเราทำไม้วาง โครงสร้างของ กิ่งของลำต้นเขาเราต้องอ่านไปข้างหน้านะครับผมเพราะว่าไม้ต้องมีการเจริญเติบโตไปเรื่อยๆนะครับผมครับครับ ไม้ก็เป็น ไม้ที่มีชีวิตเป็นศิลปะ ที่มีชีวิตนะครับผมครับ ไม้ก็ไม่จำกัดรูปทรงนะครับผมบางกอกครับ ครับก็ทำตาม รูปทรงโครงสร้างของเขานะครับ คุณปุ้ยปูนปั้นขอบคุณครับครับผมยินดีนะครับผมครับ ครับ ครับ ก็เป็นต้นตะโกนะครับผม ครับนี่ก็เป็นต้น เขาเรียกต้นตะลุมวัว น่าจะเป็นต้นตะลุมวัวนะครับผมครับ ใบเขาก็ไม่ใหญ่นะครับผมครับ ครับนี่ก็เป็นต้นตะลุมวัวนะครับ ครับก็เหมือนต้นตะลุมวัวนะครับพอเราดึงตั้งโครงเขา กิ่งที่เราดึงเป็นงานะครับบางกอกจะเรียกเป็นงา ก็จะยังเล็กๆอยู่ก็จะดูประมาณนี้นะครับผมไม่ค่อยแข็งแรงนะครับแต่เราก็ต้องรอต้องอดทนนะครับผมทำบอนไซนะครับ กว่าเราจะเลี้ยงกิ่งเขาจะโตนะครับ คือเราวางโครงสร้างให้เขาก่อนนะครับผมครับ วางโครงสร้าง สวยไม่สวยก็ขึ้นอยู่กับเราวางโครงสร้างนะครับผม ถ้าวางโครงสร้าง ได้ดั่งใจเราก็จะ ได้ไม้ที่สวยที่มีคุณภาพนะครับ แต่ถ้าเราวางโครงสร้าง ถูกบ้างไม่ถูกบ้างก็สวยเหมือนกันนะครับผม ก็จะสวยมากสวยน้อยแค่นั้นเองนะครับผมครับ ครับต้นนี้ก็เป็นต้นตะลุมบัวนะครับผม ครับ นี่ก็มาเป็นตะโกอีกต้นหนึ่งนะครับผมอีกรูปทรงหนึ่งนะครับ ไม้ต้นนี้ ที่ ได้มาไม่ใช่รูปทรงอย่างนี้นะครับ ไม้เขาจะนอนลงไปทาง ซ้ายมือนะครับผม พอดีจับพลิกตั้งขึ้นนะครับผม พอจับพลิกตั้งขึ้นก็ มาดึงกิ่งดัดลงมาให้เข้ากับ ลำแม่ของเขานะครับให้เอี้ยวให้อ่อนช้อยครับ ครับก็ ให้เข้ากับลำแม่เขานะครับผมดึงกิ่งย้อยลงมานะครับครับ ไม้ที่ทำรูปทรงอย่างนี้ก็จะจบเร็วนะครับเหมือนอย่างที่ผมได้เรียนไปเมื่อสักครู่นะครับว่าเราใส่รูปทรงอย่างนี้ไม้ลีลาก็ จะจบง่ายนะครับผมครับถ้าเราทำ โครง ซ้ายขวาก็จะ รอนานนะครับผมครับ จากไม้ที่สูงๆนะครับพอเราใส่ลีลาดึงกิ่งย้อยลงมาก็ ช่วยลดความสูง ของลำเขาได้นะครับผมครับ คุณบราโว กุดอัปตนูน ครับผมคุณบราโวสินจาวนะครับผมครับการเอิญนะครับผมคุณบราโว นายสุธีเทพทองเยี่ยมครับผมขอบคุณมากนะครับ ลุงแบนสวัสดีครับ ท่านนายกครับครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับลุงแบน ครับสวัสดี FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่เข้ามารับชมนะครับเข้ามาแล้วถ้า ถูกใจก็กดหัวใจรัวๆรัวๆให้หน่อยนะครับครับ ครับนี่ก็เป็น อีกรูปทรงหนึ่งเหมือนกันนะครับไม้คล้ายกันแต่ไม่เหมือนกันนะครับผมครับเป็น ตะโกนานะครับต้นไม่ใหญ่มากนะครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับผมสำหรับหัวใจรัวๆรัวๆนะครับครับขอบพระคุณอย่างมากนะครับผมสำหรับกำลังใจนะครับ คุณเคน สวัสดีครับอาหลอดครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับคุณเคน หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับผมครับโอ้โห คุณเคนสวัสดีท่านนายก ครับ สวัสดีเช่นกันนะครับวันนี้ท่านนายกก็ ติดธุระนะครับผมฝนตกนะครับพอดีผมก็เลย ได้โอกาสลุยคนเดียวเลยนะครับผมวันนี้ ครับ ลุงแบน สวัสดีครับอหลอดและสาวๆครับ ครับผมสวัสดีเช่นกันนะครับลุงแบน คุณ จ๊อบ ลีลาแต่ละต้น สวยงามมากเลยครับอหลอดวสันครับผมขอบคุณมากนะครับสำหรับ คำชมนะครับผมคุณเคนครับครับวสัน ครับผมครับ นี่ก็เป็นต้น แคนาอีกต้นหนึ่งนะครับผมครับเป็นต้นแคนานะครับ แคนาก็ทำบอนไซได้นะครับผมครับ ครับเป็นต้นแคนานะครับ ครับต้นนี้ก็แคนาเหมือนกันนะครับผม ครับเป็นแคนานะครับครับ แคนาก็กิ่งเขาโตเร็วนะครับกิ่งโตเร็วแผลเดินดีนะครับผมก็เป็นไม้อีกชนิดหนึ่งที่น่าเลี้ยงเหมือนกันนะครับผมครับแคนาพอเราเลี้ยงไปนานๆใบเขาก็จะเล็กนะครับผมครับ ลุงแบนโฆษณา meeting ให้หน่อยครับ <laughs> วสันครับผมครับก็ ขอเชิญ FC ทุกคนทุกท่านนะครับแล้วก็เพื่อนๆพี่ๆที่รักในศิลปะบอนไซนะครับผม เชิญไปร่วมงานที่ สงขลาด้วยนะครับผมครับ สงขลาวัน บางกอกสัญจรนะครับผม บางกอกสัญจรวันที่11นะครับผมที่สถานที่บ้านพี่อ้อยนะครับผมที่สงขลานะครับ แล้วก็มี master นะครับผม master จากมาเลเซียนะครับ น่าจะ 2-3 ท่านนะครับ ครับ มา ทำไม้นะครับผมแลกเปลี่ยนความรู้กันนะครับครับ ก็เชิญ FC ทุกคนทุกท่านนะครับที่รักในศิลปะบอนไซนะครับผมก็เชิญไปร่วมงานได้นะครับผมที่วันที่10นะครับผมครับ ครับแล้วก็จะพาเดินไปดูข้างนอกสัก แป๊บหนึ่งนะครับผมครับ ครับเป็นตะโกนะครับผมครับ ครับ ครับต้นนี้ก็เป็นตะโกที่เก่าแก่มากนะครับ ตะโกนานะครับผม ครับ ต้นนี้เก่าแก่มากนะครับ อายุหลาย ร้อยปีนะครับ อายุเป็นได้ร้อยปีนะครับผมต้นนี้ ครับ ตัวนี้ก็เป็นตะโกอีกรูปทรงหนึ่งนะครับผมครับ ตัวนี้ก็เป็นตะโก ครับเป็นไม้ สามงานะครับผมก็รอเลี้ยงกิ่งเขาให้ใหญ่นะครับ ครับ ครับ ครับแล้วก็ต้นนี้เป็น ต้นไทรจีนนะครับผมครับ ต้นนี้ก็จะเอาไปที่งาน สุพรรณนะครับผม ครับเป็นไทรจีนนะครับ ลุงแบน ฝนตกหรือ ครับครับฝนตกเพิ่งหยุดเองนะครับผมครับ ครับก็ ตกอย่างแรงเลยนะครับผม ครับตกมาก็ เป็นชั่วโมงนะครับผมครับ นายสุธีเทพทองเอาใจไปเลยครับผม ครับ ครับสำหรับช่วงบ่ายวันนี้ก็คงฝาก FC ไว้เพียงแค่นี้นะครับ ขอบคุณ FC ทุกคนทุกท่านนะครับ ที่เข้ามารับชมนะครับ ครับ สวัสดีครับ